วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะมี งั่งนะครับผมมาให้ชมอีกเป็นพิมพ์ ตะปูสังฆวานรนะครับ ซึ่งผมมีสององค์นะครับ องค์แรกคือได้มา ได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เคยเคยลงให้ชมแล้วนะครับ องค์นี้ นี่ครับ และองค์นี้ครับ องค์นี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับผม นี่ครับ พิมพ์นี้ต้นนี้จะมีตอกตะปูนะครับ ตอกตะปูตรงนี้ นี่ครับเนื้อหา ความสวยงาม เกตเกตโค้ง นะครับ โค้งเป็นเสี้ยวพระจันทร์นะครับ สวยงามมากกับองค์นี้ นี่ เล่าที่มานิดนึงนะครับ ที่มาตอนนี้ได้จาก คนแก่นะครับ อยู่ที่ บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ผมไปงานผมไปทำงานนะครับ ผมไปเจอกับเขานะครับ เลยขอเช่าลุงแกมานะครับเป็นทหารพราน อยู่แถว ภูภูวัวนะภูวัว จังหวัด บึงกาฬนะครับ อำเภอบึงโขงหลง นี่ครับ เป็นพิมพ์ตะปูสังฆวานรนะครับสององค์ จะเหมือนเหมือนกันนะครับ จะเหมือนเหมือนกัน ผมว่าองค์นี้สวยกว่านะครับที่ได้มา เรามาดูเนื้อข้างในนะครับ ดูความสวยงามเขาครับ กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่คือเนื้อนะครับ นี่ครับ อืมความความสวยงามของเขานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ นี่นี่พี่ พี่พี่เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้ครับ เราจะมีรอยตอกตะปูนะครับผม มันตอกตอกลงมาตรงนี้ครับ ตะปูสังฆวานร ดูรายละเอียดต่างๆ ดินจะเป็นดินดำนะครับองค์นี้ แข็งมากนะครับผม ดินจะแข็งมากครับ ตาแกเคยเป็นทหารพรานนะครับ เคยแขน แขนลบนะครับ สมัยก่อนนะครับ กับคอมมิวนิสต์นะครับผม อยู่ที่ภูวัวจังหวัดบึงกาฬ อำเภอบึงโขงหลงนะครับ แต่ก่อนนี้มันเป็นจังหวัดหนองคายนะครับ รอยถูกผุกร่อนตามธรรมชาติ โลหะต่างๆ นี่คือความสวยงามของเขานะครับ ผมได้มาสองพิมพ์นะครับผม พี่เพื่อนๆท่านใดสนใจร่วมศึกษาด้วยกันนะครับ <coughs> อ่า อ่า อยู่ที่คนชอบนะครับ การเล่นของพวกนี้ใช้ความเชื่อเป็นหลักนะครับผม ชอบชอบใครชอบมันนะครับ พวกเครื่องรางประเภทนี้ พิมพ์นี้มีสององค์นะครับ แต่แต่แต่ตัวนี้มี สององค์นี้มีคนรับเช่าบูชาไปแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ส่งของให้เขา อ่า น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับ ผมจะได้ส่งของให้เขานะครับ อ่า อืม คล้ายๆกันนะครับ แต่แต่แปลก แต่ผิดกันตรงที่เกตนะครับ ตัวนี้จะโค้งงองอ โค้งสวยงามกว่านะครับ อันนี้จะเป็น โค้งนิดๆนะครับ ดูมีเสน่ห์ทั้งสององค์นะครับ เนื้อหาใกล้เคียงกันนะ อืม เพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาหาผมได้ครับ ทาง เฟซบุ๊ก ขุนดากครับ เฟซบุ๊ก ขุนดาก อ่า ผมก็จะมีลงลงขายลงโชว์ลงเช่าบูชานะครับ วันนี้เอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับผม เรียกเรียกน้ำย่อยกันนิดนึงครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน